สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหลวงพ่อวัดไร่ขิง ที่นครปฐมนะคะ พระพุทธรูปที่หลายคนศรัทธา ไปขอพรเรื่องสุขภาพ โชคลาภกันเยอะมากเลยค่ะ
ครับผม
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เหมือนจะมีตำนานเรื่องพระพี่น้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมเรื่องราวความเป็นมาของวัด ขององค์หลวงพ่อ แล้วก็พยายามจะแกะรอยตำนานพระพี่น้องนี่แหละครับว่าเป็นมายังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากตัววัดก่อนเลยไหมคะ วัดไร่ขิงนี่มีความเป็นมายังไงคะ
ได้ครับ วัดไร่ขิงจริง ๆ แล้วเป็นวัดราชาดนะครับสร้างเมื่อปีพศ 2394 โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์พก ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสารปูนที่อยุธยาในตอนนั้น ท่านก็ร่วมกับชาวบ้านสร้างขึ้นมา
อ๋อค่ะ เริ่มจากสร้างโบสถ์ก่อน
ครับ เริ่มสร้างพระอุโบสถก่อน ส่วนชื่อวัดไร่ขิงนี่ก็มีสองแนวคิดนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
บางก็ว่ามาจากชื่อตำบลคือตำบลไร่ขิง อันนี้ก็ตรงไปตรงมา แต่อีกทางหนึ่งก็น่าสนใจ คือเขาเล่าว่าแถวนั้นสมัยก่อนนู้นเป็นดงขิงเลย แบบว่าคนจีนมาปลูกขิงกันเยอะมาก
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดไปแบบนี้นี่เอง
ครับผม
พอสร้างโบสถ์เสร็จก็ยังไม่มีพระประธานใช่ไหมคะ แล้วองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่มาจากไหนคะ
คือพอโบสถ์เสร็จก็ต้องหาพระประธาน ตอนนั้นสมเด็จท่านก็เลยอัญเชิญพระพุทธรูปที่คนนับถือกันอยู่แล้ว จากวัดสารปูนที่ท่านครองอยู่นั่นแหละครับ มาประดิษฐาน
อ๋อ เป็นองค์เดียวกับที่เราเห็นปัจจุบันนี้เลย
ใช่ครับ องค์นี้เป็นพระโลหะ ปางมารวิชัย ลักษณะพิเศษคือเป็นศิลปะแบบประยุกต์
ประยุกต์ยังไงคะ
คือองค์พระจะดูสง่าผึ่งผาย คล้ายๆ กับศิลปะเชียงแสนยุคต้นๆนะครับ แต่พอดูที่พระหัตถ์กลับเป็นแบบสุโขทัยอ่อนช้อยเลย และพระพักตร์ก็มีเค้าของรัตนโกสินทร์คือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก
โห แสดงว่าช่างฝีมือดีมากๆเลยนะคะ แล้วชื่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่คือเรียกกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ตอนแรกที่อัญเชิญมาท่านยังไม่มีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์คนก็ศรัทธามาก ก็เลยพากันเรียกตามชื่อวัดไปเลยว่า หลวงพ่อวัดไร่ขิง จนติดปากมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ แล้วเรื่องปาฏิหาริย์ตอนอัญเชิญมาที่ว่าลอยน้ำมา อันนี้เป็นเรื่องที่ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้สำคัญเลย เป็นที่มาของความเชื่อหลายอย่าง คือตำนานหลักๆ เล่าว่าท่านลอยน้ำมาตามแม่น้ำนครชัยศรี แล้วชาวบ้านก็ช่วยกันอัญเชิญขึ้นฝั่ง
ใช่ค่ะ เห็นว่าตรงกับวันสงกรานต์พอดี
ใช่ครับ ตรงกับวันสงกรานต์อากาศกำลังร้อนจัดเลย แต่พอเริ่มทำพิธีอัญเชิญเท่านั้นแหละเกิดฝนตกพรำๆลงมา อากาศก็เย็นสบายขึ้นมาทันที
อัศจรรย์มากเลยอะคะ
ครับ คนก็เลยเชื่อกันว่าท่านมีพุทธคุณช่วยปัดเป่าความทุกข์ร้อนนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ เหมือนฝนที่ตกวันนั้นเลย
นั่นสิคะก็เลยเป็นที่มาของงานนมัสการปิดทองประจำปีช่วงสงกรานต์เดือนเมษาที่จัดกันทุกปี
ถูกต้องครับ กลายเป็นงานใหญ่ของจังหวัดไปแล้ว ก็สะท้อนความศรัทธาที่มาจากเรื่องราววันนั้นเลย
ทีนี้มาถึงเรื่องไฮไลท์เลยค่ะ ตำนานพระพี่น้องที่ว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงมีพี่น้องเป็นพระพุทธรูปองค์อื่น ๆ ด้วย
ครับผม ตำนานนี้ดังมาก ที่พูดถึงกันบ่อยๆ หลักๆ เลยก็จะมี 3 องค์ คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรฉะเชิงเทราแล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลมที่วัดเพชรสมุทรทรสมุทรสงคราม
อ๋อสามองค์นี้ได้ยินบ่อยค่ะ
แต่ว่าบางท้องที่หรือบางตำราก็อาจจะรวมไปถึงหลวงพ่อวัดเขาตะเคราที่เพชรบุรี กับหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ที่สมุทรปราการด้วย กลายเป็น 5 องค์
โห ขยายไปถึง5องค์เลยเหรอคะ แล้วมีอะไรน่าสังเกตเกี่ยวกับตำนานนี้ไหมคะ ทำไมต้องเป็นพระพุทธรูปกลุ่มนี้
จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือพระพุทธรูปเกือบทุกองค์ในตำนานนี้ ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำสายสำคัญของภาคกลางเกือบทั้งหมดเลย
จริงด้วยค่ะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็แม่น้ำนครชัยศรี หลวงพ่อโสธรก็บางปะกง หลวงพ่อบ้านแหลมก็แม่กลอง
ใช่ครับ หลวงพ่อเขาตะเคราก็ใกล้แม่น้ำเพชรบุรี หลวงพ่อโตบางพลีก็อยู่ริมคลองสำโรงที่เชื่อมกับเจ้าพระยาได้ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญทางภูมิศาสตร์
หมายความว่ายังไงคะ
คือมันอาจจะสะท้อนถึงเส้นทางคมนาคม การค้าขาย การเผยแผ่ศาสนา หรืออาจจะเป็นความพยายามสร้างเครือข่ายความเชื่อ วัฒนธรรมของคนในลุ่มน้ำภาคกลางสมัยก่อนก็ได้นะครับ แบบว่าสร้างเรื่องเล่าให้ศูนย์กลางความศรัทธาตามลุ่มน้ำต่างๆ มันเชื่อมโยงถึงกัน
อือหือ เป็นมุมมองที่น่าคิดมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพกว้างขึ้นเยอะเลย สรุปวันนี้เราก็ได้รู้ตั้งแต่ประวัติวัดไร่ขิง ที่มาหลวงพ่อ ลักษณะเด่นเรื่องปาฏิหาริย์จนถึงตำนานพระพี่น้องที่เชื่อมโยงไปถึงพระพุทธรูปองค์สำคัญอื่น ๆ แถมยังสะท้อนมิติทางสังคมวัฒนธรรมได้อีกด้วย
ครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ซ้อนทับกันอยู่หลายชั้น ทั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อ ความศรัทธาที่สืบต่อกันมานาน มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือการที่กันนานพระพุทธรูปพี่น้องเนี่ย มันยังอยู่ ยังถูกเล่าขานกันในหลาย ๆ พื้นที่ ทั้งๆที่พระพุทธรูปแต่ละองค์ก็อยู่คนละวัด คนละเมือง คนละลุ่มน้ำ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่สังคมไทย สร้างหรือรักษาความผูกพัน ความเป็นพวกเดียวกัน ผ่านเรื่องเล่าทางศาสนาแบบนี้บ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ทำให้เรามองตำนานในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ